สวัสดีตอนเช้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อยู่คนเดียวก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองล่ะพี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรก็ได้กุ้งสดๆ กุ้งแม่น้ำพี่น้อง ตอนไปซื้อนั่นเต้นดึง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 อยู่วันนี้ขอมาใส่ซอกฟิตไว้มันก็นอกแล้วล่ะ ข่อยก็สิมาต้มมาลวก ตำแก้วซีฟู้ดสู่พี่น้องกิน เอาพี่น้องเนาะแซ่บๆเดี๋ยวบ่าวเพชรไปตำแก้วซีฟู้ดก่อน วันนี้ก็ล่มดีอยู่เด้พี่น้อง มาเตาข่อยก็หม้อข่อยก็ต้มน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวข่อยจะไปเอากุ้งมาลวก นี่ข่อยก็สิมาตำแก้วสูตรมั่วๆง่ายๆข่อยนี่แหละพี่น้อง มีหยังก็ใส่ ถ้าแม่นมีหอมป้อมไว้ดี แต่ข่อยลืมซื้อมา แต่สิตำแก้วใส่น้ำตาลตัดรสจัดจักหน่อย พี่น้อง ผักนาวผักเน่า น้ำตาลผงชูรสแป้งนัวนี่แหละ แซ่บๆเฮ็ดกินเองพี่น้องพี่น้องแก้วสูตรชีเดาข่อยก็เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วเผ็ดๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็กุ้งข่อย ไทยเขาเอากุ้งข่อยไปลวกแล้วพี่น้ำก็ฮ้อนแล้วพี่น้องมัน น้ำก็เดือดแล้ว เอาพี่น้องไข่แล้วเดี๋ยวข่อยสิวีนะให้น้ำมันพดคนนี้ก่อนพี่น้อง สีเริ่มงามแล้ว พี่น้อง อันนี้ยังคักได้เนี่ยพี่น้องเลยสตอเผามันหอมๆไปกินครับเนาะพี่น้องเนาะผักเข้าก็เป็นสตอได้พี่น้องมันเหม็นๆไปเลย มันดีจังไดดีตรงหนึ่งปอกง่ายสองมันหอมพี่น้องมันบ่เหินแห้งนะ มาพี่น้อง ส่วนตัวนี้ยังตั้งหัวเพราะว่ากินไปก่อนพี่น้องเลยมา สำราพี่น้องเลยจัดเต็ม สวัสดีครับผมพี่น้องครับมาพี่น้องมา เสียงพัดลมนะเด้อพี่น้องฮ้อนหลาย ฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่ ตัดที่แล้ว มาพี่น้องมา ฮ้อนคักพี่น้องเลย น้ำข้าวเจ้าน้ำยางเก็บทอง ข้าวเจ้านี่ ที่พี่สาวเราให้มากนะ หอมหอมพี่น้องเลย ตัวแรก หอมก็กินได้เลย มาซีมัน ปักปากข่อยยังมีนี่ปักปากอยู่ บัดบ้างมัน นี่นะพี่น้อง อันเราซื้อมาแล้วกันเราใส่ซองปิดไว้นะ ขนาดว่าซื้อมาสดๆเป็น ซื้อมาตอนยังดิ้นๆอยู่เลยนะ ใส่ซองปิดเข้าไปมาต้มเนื้อเป็นแบบนี้เลย ครับ เนื้อมันแซ่บเลย หัวมันในแซ่บเลยน้องกุ้งอันนี้ แม่เขาลืมแล้วพี่น้อง ลืมสตอกแล้ว เอามาแล้วก็ลืมแล้ว นี่ แบบหัวมันกันแล้ว กินได้หมดเลยพี่น้อง นำได้หมด เยี่ยมเลยนะ เอาสตอกันไปหน่อย เอามาแล้ว ให้ร้อนปองง่ายพี่น้อง หอม กินสุดยอด อันนี้เผาบ่ค่อยใหม่มันก็แก่ยากพี่น้อง กินกับพริก อาหารทะเล ใส่สตอน้ำ นี่ แต่มาสดๆการที่เขาเผาเนี่ยมันก็แกะง่ายเห็นบ่พี่น้องอยู่มันไหลปุ๊ดเลยเด้ อยู่แล้วมันไหลปุ๊ดเลย เดี๋ยวใส่บัดนี้ อร่อย อร่อยมาก หัวมันกินที่หลังพี่น้อง โอ้ยกาบมันก็แก่แล้ว มันมีกี่ต้องแบบนี้เนาะ อีกปุ๊บออกมา มันแล้วไว้นี่ พี่น้องว่าบีบง่ายๆเลยแต่มันมีขี้เถ้าเยอะหน่อยเด้อพี่น้อง บีบพุดออกมาเลย พุดเนี่ยว่า ง่ายขนาดพุดพี่น้อง ต้องมาเช็ดมือไปน้ำเด้อพี่น้อง เลอะขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เอาวัน ยาวมันนี่เต็มเลย กุ้งนี่แซ่บขนาด ว่ามันช่วงนี้มันแซ่บแซ่บอะไรนี่มัน พี่น้อง นี่แซ่บ ไปด้วย เลยแม่ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อกินกุ้งมันกิน แบบจังซี่เนาะ นี่แต่ว่าเนื้อมันเนี่ยโอ้ ใช้กับสตอเฮาเนี่ยนะ เผ็ดจังหน่อย เผ็ดจังหน่อย เบิ่งนะ ค่อยๆแกะเอาพี่น้องเลย บีบปุ๊บ คำสุดท้าย เข้ากันดี พี่น้อง เราที่นี่กีฬาไปก่อนนะบัด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทักทายและแชร์ บ่สุภาพในขอโทษครับ